ชื่อน้องอะไรจ๊ะ
ชื่อตะ
น้องตามาจาก
มันก็ใหม่
มะเกลือใหม่ วันนี้น้องตามาทำไมเอ่ย
มาเกณฑ์ทหาร
อยากได้จับใบแดงใบดำใช่ไหม เอาไหม
ไม่เอา
<laughs> ปกติเราจะเข้าเกณฑ์เพศสภาพเนาะ
ค่ะ
มันน่าลุ้นนะเนาะเราจะได้เข้าไปในกองทัพ <laughs> น้องตาทำอะไรอยู่ตอนนี้
ทำงานค่ะ
ทำงานเนาะ ครับวันนี้ก็ให้ดูบรรยากาศความสวยงามนะครับของอำเภอสูงเนินนะครับสีสันอำเภอสูงเนินจังหวัดนครศรีมาน้องอะไรครับ
น้องเอสค่ะ
น้องเอสจากอบตอะไรเอ่ย
มะเกลือเก่าค่ะ
มาจากตำบลมะเกลือเก่าเนาะวันนี้น้องเอสมาทำไมมาเกณฑ์ทหารเนาะ เอาใบดำใบแดงเลยนะ <laughs> ไม่จับไม่อยากได้นะ
สมัครแล้วค่ะ
สมัครแล้วเขาไม่เอาเขากลัวเป็นอันตรายของกองทัพเนาะ <laughs> เราสวยเกินครับน้องครับ
จักรพงศ์ค่ะ
น้องจักรพงศ์เนาะ nickname เราอะไร
โด
น้องโดเนาะ
ค่ะ
น้องโดอยู่มาจากอบตอะไรเอ่ย
อบตนนค่า
วันนี้เรามาคัดเลือกหรือว่าเรามา
มายื่นเอกสารค่ะ
ที่เอกสารเนาะ เป็นสภาพเนาะ
ค่ะ
แล้วคงจะได้เนาะหรืออยากเกณฑ์
ไม่
ไม่นะ หนูชื่ออะไรลูก
ชื่อน้องเฟรมค่ะ
วันนี้น้องเฟรมเมื่อวานนี้น้องเฟรมไม่ได้เกณฑ์เลยเนาะ
ไม่ได้เกณฑ์เลย
เราอยู่ในเพศสภาพใช่ไหม
ใช่เพศสภาพไม่ตรงกำเนิด
<laughs> เราก็วันนี้เรามาแข่งเพื่อนมาเชียร์
มาเชียร์
มาเชียร์คนนี้ อยู่บ้านไหนอบตอะไรเอ่ย
อบตใกล้ค่ะ
หนองตะไคร้อุ้ยสวยมากเลยลูก วันนี้เราอยากได้อะไรใบอะไรลูก
หนูเสร็จแล้วค่ะ
เรียบร้อยแล้ว กลับบ้านแล้ว โอเค <laughs> สวยมากเลยนะครับ น้องอะไรครับ
ขนมปังค่ะ
ขนมปังมาจาก
บ้านอยู่ห้วยตะพองค่ะตำบลนากลาง
ตำบลนากลางเนาะ
ค่ะ
ตอนนี้น้องขนมปังทำอะไรอยู่จ๊ะ
ตอนนี้ก็ทำงานค่ะแต่ทำงานต่างประเทศตอนนี้ไปจากต่างประเทศก็เลยกลับมา
ครับผม น้องขนมปังนะครับ ครับวันนี้อยู่กับกำนันสมบัติถีถุงเนินนะครับท่านกำนันครับตำบลกุจิก มาเกณฑ์ทหารประมาณกี่คนครับท่าน
ประมาณ 20 ครับ
20เนาะมีปัญหาเรื่องอะไรไหมครับเอกสารเรื่องต่าง
วันนี้ก็เพิ่งเริ่มยื่นเอกสารยังคงไม่มีปัญหาอะไรครับ
ๆการประชาสัมพันธ์ของกุจิกเป็นยังไงครับ
ก็ทุกหมู่ให้ความร่วมมืออย่างดีมีการประชาสัมพันธ์
ผู้ใหญ่ก็
เทศบาลและอบตก็ร่วม ประชาสัมพันธ์ครับ
ครับผมขอบคุณท่านกำนันมากนะครับขอบคุณมากครับ ครับอยู่กับสารวัตรกำนันนะครับ ตำบลหนองตะไก้นะครับคุณสมเจตรอดตะคุนะครับ
สอดครับ
เนาะสอดตะคุเนาะ ที่หนองตะไก้มีปัญหาเรื่องเอกสารเรื่องปัญหาต่างๆไหมครับ
รู้สึกจะมีคนหนึ่งนะครับว่าแจ้ง ยกเลิกแต่ไม่ผ่าน
อ๋อไม่ผ่าน
ตอนนี้กำลังไปคุยกับศาสดี
เราก็ให้ผู้นำไปคุยให้นะครับ
ให้ผู้ใหญ่บ้าน
การประชาสัมพันธ์ของลูกบ้านท่านเป็นไงครับผู้ใหญ่หมู่บ้านต่าง
ก็รู้ชาวบ้านเข้าใจดีนะครับได้ กำชับให้ ผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่ประชาสัมพันธ์ให้ลูกบ้านได้ทราบ เพื่อจะมาวันนี้นะครับ เพราะว่าคัดเลือก2 วัน
ครับผมครับขอบคุณมากครับผม ครับอยู่กับสารวัตรกำนันตำบลมะเกลือเก่านะครับ คุณสมานปานสูงเนินนะครับ มะเกลือเก่านี่เรื่องเอกสารต่างๆ มีปัญหาไหมครับท่านครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีเนาะการประชาสัมพันธ์ บอกต่อลูกบ้านผู้ใหญ่หมู่ต่างๆ ดีมากไหมครับ
ดีครับ
เราใช้การประสานงานด้วยการประชุมใช่ไหม
ครับ
ก็อยู่มะเกลือเก่าก็ถือว่าจำนวนประชากร เยอะที่สุดในสูงเนินใช่ไหมครับ
ครับ
ประมาณกี่หมู่บ้านครับ
10 20 หมู่
20หมู่เนาะ
ครับ
ครับผมอยู่สารวัตรตำบลมะเกลือเก่าอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาครับ ตัวแทนตำบลมะเกลือใหม่นะครับ ก็ผู้ใหญ่ชูเกียรติหลวงนานะครับ เป็นผู้ใหญ่บ้านไหนครับเนี่ย
ทุ่งสะแบงหมู่ที่
ทุ่งสะแบงนะครับ ในตำบลเรานี่ มีปัญหาเรื่องเอกสารต่างๆไหมครับ
ไม่มีครับไม่มีเพราะว่าทางสถิติท่านได้แจ้งล่วงหน้า แล้วก็เราก็ได้ ทำการประชาสัมพันธ์ให้ลูกบ้านได้ทราบ
ครับเราก็ช่วยกันใช่ไหมครับ
ครับต้องช่วยกันครับ
ครับถือว่าเราก็เป็นหมู่บ้านใหญ่เหมือนกันนะครับเนาะ
ครับ
ไม่มีปัญหานะครับเนาะ
ไม่มีครับ
ไม่มีนะครับ ก็อยู่กับผู้ใหญ่สองท่านนี่ก็ผู้ใหญ่มันก็ใหม่ใช่ไหมครับ
ผู้ช่วยครับ
ผู้ช่วยเนาะผู้ช่วยประดิษฐ์มากมีนะครับ ครับ ตำบลมะกาใหม่อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาครับ ครับวันนี้อยู่กับท่านกำนันตำบลนนค่านะครับกำนันสมชัยสุวรรณนะครับ ท่านกำนันครับตำบลนนค่าเนี่ยมีคนมาคัดเลือกทหารประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณ 20 กว่าคนครับ
เรามี 20 คนเนาะ เรามีปัญหาเรื่องเอกสารอะไรไหมครับ
ก็ ยังไม่มีครับ เรื่องเอกสาร
ไม่มีเนาะ การประชาสัมพันธ์กับลูกบ้านเราผู้ช่วยเราอย่างเช่นผู้ใหญ่บ้านเนี่ย ดีไหมครับตามหมู่บ้านต่าง
ตอนนี้ก็ให้ประชาสัมพันธ์อยู่ตลอดครับเรื่อง การคัดเลือกทหารปีนี้มีการเลื่อนมาหลายรอบนะครับก็เลยฝากให้ผู้ใหญ่ผู้ช่วยประชาสัมพันธ์แต่ละหมู่บ้าน มาตลอดครับ
ๆ ครับผม ครับขอบคุณท่านกำนันนะครับ ครับ อยู่กับผู้ช่วย ปรับพันธ์นะครับสิริมานะครับผู้ช่วยบ้านนายใหญ่เนาะเราอยู่หมู่อะไรครับ หมู่6ได้ข่าวว่าเป็นจิตอาสาช่วยชุมชนนะครับ
ก็ทำเท่าที่จะมีแรงทำได้ครับ
ใจเราคิด ยังไงครับกับชุมชนเรา เอาความรู้สึกเอาความรู้สึกแต่แท้เลย
ความรู้สึกส่วนตัวเนาะก็คือ ก็ตอนนี้เราก็อายุมากแล้วเนาะ
ครับ
ตอนนี้ก็อายุผมก็ เกษียณแล้วแหละ
ครับ
กว่าแล้วแต่ก็ คิดอยู่ว่า ตอนนี้เรามีแรงพอที่จะทำอะไรได้เพื่อให้เกิดประโยชน์กับ ชุมชนเกิดประโยชน์กับสังคมเนี่ยก็พยายามที่จะ
ครับผม
เท่าที่เรามีแรงทำ
ครับผมขอบคุณมากครับผม ครับวันนี้อยู่กับกำนันสันติสกุลสิริวัฒน์นะครับกำนันตำบลนากลางนะครับกำนันครับตำบลนากลางวันนี้มีคนมาเกณฑ์ทหารประมาณเท่าไหร่ครับ
อืม
คร่าวๆก็ได้ครับ
ประมาณ15-20 คนครับ
เรามีปัญหาเรื่องเอกสารเรื่องไหมครับ
ไม่มีครับตอนนี้เรียบร้อยหมดแล้วครับ
เพราะว่าเราใช้การประชาสัมพันธ์เนาะ ก็แสดงความยินดีนะครับกับกำนันใหม่ตำบลนากลางนะครับท่านกำนันสันติสกุลสิริวัฒน์นะครับป้ายแดงของอำเภอสูงเนินนะครับรับใช้ประชาชนชาวตำบลนากลางอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาครับ ดูบรรยากาศวันสุดท้ายของการคัดเลือกทหารเกณฑ์นะครับที่ อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับยุค New Normal นะครับการไม่ตกนะครับใส่หน้ากากอนามัยครบทุกคนนะครับตามนโยบายของกองทัพบกนะครับซึ่งอำเภอสูงเนินนะครับก็ปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดนะครับไม่ว่าจะเป็น สถานีจังหวัดนครราชสีมาสถานีอำเภอสูงเนินฝ่ายปกครองอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับ ครับบรรยากาศการคัดเลือกทหารที่อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับ ก็การไม่ตกนะครับตามนโยบายของกองทัพบกนะครับใส่หน้ากากอนามัยครบทุกคนนะครับ วันนี้เป็นบรรยากาศของวันสุดท้ายที่อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับ วันนี้มี จากตำบลกุจิกหนองตาไก้มะเกลือเก่ามะเกลือใหม่นะครับ ก็วันสุดท้ายของอำเภอสูงเนินนะครับเมื่อวานนี้ก็ผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับ สวัสดีครับน้องอะไรครับ
อาร์ตครับ
น้องอะไรนะ
อาร์ตครับ
น้องฮาร์ดเนี่ย วันนี้จะเอาใบอะไรเลย
ใบดำ
ใบดำเนาะเรามีอะไรมาไหมน้องฮาร์ดมีของดีอะไรไหมลูก
ไม่มีครับ
ไม่มีเลย มีกองเชียร์ไหมดูกองเชียร์เราอยู่ไหน มีกองเชียร์เนาะ น้องอะไรครับ
บอลครับผม
น้องบอลเอาใบลูกอะไรลูกวันนี้
ใบดำครับผม
โอ้หน้าตาดีอย่างนี้จะรอดไหมเนี่ย
รอดครับพี่
เราเตรียมอะไรมาวันนี้เราเตรียมอะไรมา
ใจล้วนๆเลยครับ
ใจล้วนๆน้องอะไรครับ
เตะครับ
น้องเต๊ะเอาใบอะไรลูกวันนี้
ใบดำเหมือนกันครับ
ใบดำเนาะ แล้วใครจะได้ใบแดงเนี่ย
คนอื่นครับคนอื่นเอาบ้านอื่นบ้านอื่น
ข้างหลังน้องอะไรครับ
ครับ
วันนี้เอาใบอะไรลูก
ใบดำครับ
ใบดำหมดเลย น้องตะไคร้ไม่ต้องให้ใครเอาใบอื่นแล้วเนาะใบดำหมดเลย ระวังเด้อเหลือถ้าเหลือเราเหลือเราจับได้อบตสุดท้ายเขาบอกเหลือ4คนใบแดง1ใบมันจะเหลือ2นะจำไว้ <laughs> เราอย่าไปดีใจก่อน <laughs> วันนี้น้องคนสุดท้ายโดดดีใจพอไปถึงใบแดงวันสุดท้าย <laughs> ครับหนองตะไก้นะครับบรรยากาศนะครับกับคนมาเชียร์แล้วก็ น้องๆมาเกณฑ์ทหารกันนะครับที่อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาครับ ครับมาจากบ้านอะไรครับเนี่ยอยู่บ้านอะไรครับ
พวกพี่ครับ
พวกกับพี่วันนี้มาเชียร์ใครครับเนี่ย
มาเชียร์หลาน
มาเชียร์หลานวันนี้มีนนค่าเลยใช่ไหม
ครับ
มาเชียร์หลานเนาะมาจากไหนครับ
หนองเบน
หนองเบนหนองเบนนี่มะเกลือเก่าใช่ไหม
ค่ะ
มาเชียร์ใครเอ่ย
น้องชายค่ะ
น้องชายเนาะอยากได้ใบอะไรน้องชายเนี่ย
อยากให้ได้ใบดำเลย
<laughs> นึกว่าอยากให้ใบแดงสวัสดีครับมาจากไหนครับเนี่ย
จากมะเกลือเก่า
เกลือเก่าเกลือเก่ามาเชียร์ใครเอ่ย
เชียร์ลูกชาย
เอาใบอะไรดี
เอาใบดำ
ใบดำเนาะแล้วใบแดงเป็นของใครเนี่ย จากไหนครับเนี่ย
นากลางครับ
นากลางว่าคนใจบุญใช่ไหมนะวันนี้มาเชียร์ใครคุณลุง
หลานครับ
เชียร์หลานเนาะ
ครับ
เราเอาใบอะไรดีเราเป็นคนใจบุญสายวัดเราใบแดงแล้วกันเนาะ ครับผมวันนี้ดูบรรยากาศของพี่น้องชาวสูงเนินนะครับวันนี้มีแม่ชีมาด้วย แม่ชีครับวันนี้มาเชียร์ใครครับ
เชียร์ลูกค่ะ
มีลูกเนาะแม่ชีอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
อยู่ หมู่มะเกลือใหม่หมู่ 5 บ้าน
แม่ชีอ๋อมาจาก วัดใหม่สันติเนาะ พระครูวิมลเนาะ
ค่ะ
ครับผมวันนี้ก็อยากให้ได้ใบแดงแล้วเราคนวัดเนาะ
สมัคร
ให้สมัครเลยโอ้เราเสียสละเนาะเราใจบุญเพราะว่าคนอื่นเขามีแต่คนอยากได้ใบดำบางคนก็ใบดำหมดเลยแม่ชีให้สมัครเลยเนาะ รับใช้ชาตินะครับแม่ชี
รับใช้แผ่นดิน
รับใช้แผ่นดินนะครับคุณแม่ก็รับใช้พุทธศาสนาเนาะ ครับมีโอกาสเดี๋ยวไปนะครับก็รู้จักท่านดีนะครับ วัดใหม่สันตินะครับเป็นวัดที่ พระองค์เสด็จมาบ่อยนะครับแล้วก็อาจารย์ธีรยุทธ์มาประชุมสนิทกันนะครับครับผม อยู่กับน้องอะไรครับ
นักผลิตครับ
น้องสมัครเลยใช่ไหม
สมัคร
เราอยากจะรับใช้ชาติเนาะมาจากตำบลอะไรลูก
ตำบลโนนค่า
ตำบลโนนค่า มาจากตำบลอะไรครับ มาจากอะไรครับ
โนนค่า
ชื่ออะไรครับ
ครับวรวิทย์ครับ
เราสมัครเลย
ใช่ครับ
อยากรับใช้ชาติเนาะครับเป็นกำลังใจน้องเลยนะครับ ครับอยู่กับน้องอะไรครับ
ตั้มครับ
น้องตั้มจากอบต
มะเกลือใหม่ครับ
เอาใบอะไรดีวันนี้เรา
ใบดำครับ
ใบดำเนาะ คนไหนจะเอาใบดำมาดูกันน้องอะไรครับ
ไผ่ครับ
น้องไผ่จาก
มะเกลือใหม่ครับ
มะเกลือใหม่เนาะวันนี้เอาใบอะไรลูก
เอาดำอยู่แล้ว
เอาดำเนาะ เราดำกันหมดเลยเนาะอบตอื่นเราให้แดง <laughs> สัมภาษณ์นะครับบรรยากาศของการคัดเลือกทหารวันสุดท้ายครับน้องอะไรเลยลูก
ดีครับผม
วันนี้เอาใบอะไรลูก
ใบอะไรก็ได้ครับไม่ใช่ใบแดง
<laughs> เดี๋ยวดูเรารอลุ้น
ไม่รอด
น้องอะไรครับเนี่ย
น้องเอฟครับ
น้องเอฟจาก
นั่นก็เก้าครับ
ไหนน้องเอฟมีอะไรมาบ้างวันนี้
อ๋อมี ตะกรุดครับ
ตะกรุดกับพระอะไรเนี่ยพระ มหาอุดเนาะ
โอ้มหาอุดก็ได้ครับเรียกไงก็ได้ครับ
เดินยังไงก็ได้เนาะวันนี้เอาใบอะไรดี
อ๋อ ใบอะไรก็ได้ครับ
ใบอะไรก็ได้เนาะแต่เรามีของขลังมาเต็มคอเลย <laughs> แล้วคนไม่มีของก็จะทำไงเนี่ย
เอาใบดำก็ได้ครับ
ใบดำเนาะ สวัสดีครับน้องอะไรครับ
เอาครับ
เอาใบอะไรดีลูกคนนี้
ใบไหนก็ได้
ใบไหนได้เนาะเราพร้อมเสมอเรามาจากไหนเนี่ย
มะเกลือใหม่
มะเกลือใหม่เนาะส่วนนี้จะเป็นมะเกลือเก่ามะเกลือใหม่เนาะ แต่เยอะๆหน่อยมะเกลือเก่าก็20 กว่าหมู่บ้านโอ้โหเยอะมากมะเกลือใหม่เนี่ยประมาณเท่าไหร่9นะ9หรือ10ประมาณนั้นนะเนาะ รู้สึกมะเกลือเก่าจะเยอะมี2ฝั่งนะโอเค วันนี้น้องจะเอาใบอะไรเอ่ย
ใบดำครับ
ใบดำเนาะในกองเชียร์เราคนไหน
ยังไม่มาครับ
ยังไม่มาเนาะ อันนี้มาเชียร์ใครครับเนี่ย
ฟังเรียกชื่อครับ
เอาใบอะไร
เกิดไกลเจยสูงเนินเกิด
ใจจริงๆนะ
สูงเนินพลรัตเบาสูงเนินพลรัตเบาสูงเนิน
ชื่ออะไรครับ
บุญร้องพีรทัศน์บุญร้อง
น้องอาร์ตเอาใบอะไรลูก
สูงเนินจุฑาเทพบุญสูงเนิน
ใบดำแล้วใครจะได้ใบแดงนะมีแต่ดำหมดเลย น้องอะไรครับ ไม่ได้เกณฑ์นะคนนี้เกณฑ์ไหม
อย่าแทรกกันนะ
ชื่ออะไรครับ น้องเอาใบอะไรลูก
ไปไหนก็ได้ครับ
น่ะอ๋อนี่ลูกผู้ชายตัวจริง อันนี้ก้มทำไมจะซีดล่ะลูก จะเป็นลมไหมน้องอะไรครับน้องอะไร
สุภาจีรทีปโก
เอาใบอะไรดี
จีรทีปโกกับพัน
คนไหนมีเครื่องรางบ้างเนี่ยเราอะไรพกอะไรมาบ้าง
สุวิทย์
ครับการคัดกรองถ้าอุณหภูมิสูงทำไงครับ
ก็จะให้นั่งพักอะค่ะพักประมาณสัก5 ถึง 10 นาที ก็จะวัดซ้ำอีกทีหนึ่งว่าเป็นจาก อากาศที่มันร้อนนะคะบางทีอาจจะตากแดดอะไรเงี้ยอุณหภูมิอาจจะขึ้นได้ ค่ะก็จะประเมินให้นั่งพักก่อนแล้วค่อยวัดซ้ำ
ถ้า ยังไม่ลดก็ค่อยว่าอีกที
ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งก็วัดโดยประ
เจอเคสที่มีไข้มามั้งไหมครับ
วันนี้ก็วัดจากอุณหภูมิก็สูง 2-3 คนแล้วให้นั่งพักก็วัดแล้วปกติค่ะก็เข้าเกณฑ์ระบบได้
ครับ ก็เป็นเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลสูงเนินนะครับ ก็มาอำนวยความสะดวกนะครับ ทางการคัด เลือกทหารเกณฑ์ของอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับ มาหลายท่านเลยนะครับ มาหลายคนเลย มาอยู่ทั้งวันไหมครับ
อยู่ทั้งวันค่ะ จนเสร็จภารกิจนี้ค่ะ
ครับผม
ครับ
ก็มาตรฐานการคัดกรองของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ชื่อน้องอะไรครับ
อุปกรณ์พลสูงเนินครับน้องมอสครับ
น้องมอสจะได้ใบอะไรลูก
ผมไม่ได้เกณฑ์
ทำไมครับวันนี้เรา
ครับผม
ขาหักเราร้องขอเราใช่ไหม
ครับผม
ปีหน้า
ไม่ได้มาแล้วครับ
ไม่ได้มาแล้วนะแล้วคนนู้นหลักเกณฑ์ไหม เกณฑ์ไหมครับ เราชื่อน้องอะไร อยู่บ้านอะไรครับ สองคอนนี่ของ หนองตะไก้วันนี้บ๊อบใบอะไร อยากได้ใบอะไร
ใบดำ
เรามีใครมาเชียร์บ้างวันนี้
มีครับ
ไหนคนไหนมาเชียร์ คนนี้เราเขาอยากได้ใบอะไร เนี่ย จริงๆนะกระซิบก็ได้เขาไม่ได้ยินหรอก อยากได้ใบดำเนาะครับผม ครับมาจากบ้านเลยครับ
มาจากบ้านโนนสมบูรณ์ค่ะ
มาโนนสมบูรณ์เริ่มต้น วันนี้มาเชียร์ใครมาดูใคร
มาเชียร์หลาน
อยากให้ได้ใบอะไรหลานนะ
อยากให้ได้ใบแดง
ใบแดงหลานชื่ออะไรหลานชื่ออะไร
เสกสรร
เสกสรรนะใบแดงเด้อเมื่อกี้ไปสัมภาษณ์มาเมื่อเก่ามีแต่คนอยากได้ดำอ๋อทั้งนี้เชียร์ใบแดงใช่ไหมอยากได้ใบแดงใช่ไหม มาจากบ้านเดียวกันใช่ไหมบนนี้เลย เขาห้ามมาเยอะแต่เราไม่ได้มาเยอะเนาะเรามาหลายคน บรรยากาศการเกณฑ์ทหารของอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับน้องชื่อน้องอะไรครับ อนุสรณ์เราอยากได้ใบอะไรอนุสรณ์ ใบดำเนาะกองเชียร์อยู่ไหน แม่อยากให้ลูกได้ใบอะไรแม่ แล้วแต่แม่แอบแช่งหรือเปล่า <laughs> บรรยากาศดีไหมครับก็เป็นครอบครัวนะครับ
แดงก็ได้ดำก็ได้แดงก็ได้
น้องอะไรครับ
ครับชื่อคุณธเนศครับ
อยากได้ใบอะไรลูก
อะไรก็ได้ครับ
อะไรก็ได้เนาะ
มีอยู่สองใบให้เลือก
ในกองเชียร์เราอยู่ไหน นี่คุณแม่ใช่ไหม ย่าอยากให้หลานได้ใบอะไรย่า แล้วแต่เนาะอะไรได้หมดเนาะ โอเคครับ น้องอะไรครับ
อะไรครับ
อยากได้ใบอะไรเอ่ยวันนี้
ได้อะไรก็เอานั่นเลยครับ
เรามีของดีมาไหมวันนี้
ไม่มีครับ
ไม่มีไหนกำลังใจเราอยู่ไหน ไหน เอากำลังใจ อยากให้ได้ใบอะไรบอกได้ยังไง อันนี้ใครแม่ใช่ไหม
ใช่
ยายลูกได้ใบอะไร
ไหนก็ได้
นะแดงก็ได้นะแล้วใครจะดูเราเนี่ยแดงนะดูเองเนาะ
แม่เขาเลี้ยงเ
นี่โอ้
ย่าเลี้ยงแม่เลี้ยงยายเลี้ยง
เดี๋ยว bye bye เดี๋ยวรู้กันเนาะ <laughs> จากไหนครับมาจากไหนบ้านไหนบ้านไหน ในอ๋อมาหมู่บ้านเดียวกันครับผม